ถามจริง
และเพลงที่ก้านตองชอบมากที่สุดนะคะในรอบ 25 ปีแกรมมี่โกลด์นั่นก็คือ ในหากับอายเหมือนใจได้ปริญญาตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบเลยค่ะ <laughs> ปริญญาใจค่ะเหตุผลที่ชอบผลงานเพลงนี้เอาจริงๆนะคะตั้งแต่การตองแบบว่าประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กน้อยม.ป.5 เนาะ ก็ใช้เพลงนี้ประกวดด้วยปริญญาใจคิดดูตั้งแต่อยู่ป.5 ตอนนี้ก็ย่างเข้าเรียนเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีไปนะคะก็ปริญญาใจเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ก้านตองมักหลายๆค่ะไปทางใดซุมื้อนี้ก็ยังได้ยินแล้วก็ชอบมากแม่ก็ชอบมากด้วยก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนทายกันเข้ามานะคะ
ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา